เนี่ยมันก็ระบายไม่ทันอยู่แล้ว อืม ก็แก้แก้เฉพาะหน้าแป๊บเดียว แล้วก็เดี๋ยวพอนั่นเดี๋ยวทำให้ผ่านด้านข้างของหมู่บ้าน ไม่ต้องมาเข้ากลางหมู่บ้านแบบนี้ นะครับ ครับ ท่วมก็น้อยแล้ว ก็ต้องทำเฉพาะตอนนี้เลย
ของจังหวัดนะเจ้าเดี๋ยวเขาตอนนี้ท่านนายกก็มาแล้วนะเจ้าท่านนายกมาละ เจ้าไม่เป็นอย่างเจ้า
ผมมาดูคราวที่แล้ว ว่าไป มันได้เก็บน้ำ
ผู้ว่าเลยค่ะขอบคุณท่านผู้ว่าและคณะนะเจ้าวันนี้ท่านนำทีมมาพร้อมกับท่านค่ะได้มาในลงพื้นที่นะคะท่านค่ะ อ่า อ่า
ช่วย สนับสนุนด้วยนะครับเพื่อให้ ทางเทศบาลลำปางหลวงเนี่ยได้แก้ไขความเดือดร้อนณตรงนี้ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็ นะซึ่งมาคราวที่แล้วเนี่ยผมก็ดูแล้วนะ เอ่อต่อให้ท่านสร้างคู่ขนานนะ ก็ยังเป็นปัญหาอีก อันนี้ต้องมาดูภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะทำยังไงแก้ไขปัญหาให้ยั่งยืนนะฮะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันมาตลอดอยู่แล้วนะครับ นะสามร้อยสามสิบเมตรอะนะครับ ถ้ามันสั้นๆไม่มีปัญหา เรียนท่านอย่างนี้มันไม่ใช่อยู่ที่ จะต้องมาใช้งบประมาณอะไรมากนะ
ภาพร่วมกันนะคะท่านนั่งอยู่กับที่นะคะ
เดี๋ยวจะพยายามดูฮะเดี๋ยวจะหาจักรยานอย่างเงี้ยมา
ช่างภาพขอบันทึกภาพด้วยค่ะ
มาให้
หลังจากนะคะรวมนะคะท่าน ท่านนายอำเภอเกาะคาผู้ว่า ท่านนายเรา ท่านปจท่าน ป้องกันนะคะท่านป้องกันของจังหวัด สามสิบชุดค่ะแล้วก็หลังจากช่วยกันมอบ ค่ารวมนะคะในการ เยี่ยมพี่น้องประชาชนตำบลลำปางหลวงวันนี้นะคะ
ระวังนะ หนักนะ ยกไหวไหมเนี่ยมีใครช่วยแม่บ้าง มีคนช่วยยกนะ
ท่านปจของเราท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดท่านนายอำเภอเกาะคา
อ๋อเหรอ ใกล้บ้านเลยนะ ซอยสาม หลายปีแล้ว ก็จะมี เอส ซี จี ก็จะของที่นะ มีมีหลายคนมันก็จะมีหลายอย่าง
ค่ะขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางค่ะทุกท่านขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านอีกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบ